สวัสดีครับนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Gamer Tech Review วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเอาคลิปลง YouTube กันนะครับ เอ่อขั้นตอนแรกมา ผมใช้โปรแกรม B B D Cam อะไรสักอย่างเนี่ยนะ B D Cam B D B D Cam นะครับ โอเค ขั้นตอนแรก โอเคนะครับขั้นตอนแรก เราก็ มารู้จักกับ bandicam นี้ก่อนนะครับ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจมันแล้วฮะไมค์ผมก็ใส่แล้วก็ปรับเอานะฮะ ไมค์ใส่ปรับเอา นี่ก็กดนี่ครับ เอ้ยไม่ใช่เลยโอเคโอเคโอเค กดนี่ฮะ แล้วก็ปรับสองอันนี้ให้เป็นเหมือนอันนี้ครับ แล้วเราก็กดที่สองอันนี้ แล้วก็ไปเพิ่มเอานะครับ โอเคนะครับ มาตอนแรกจะเอาคลิปลง YouTube นะครับ เราต้องถ่ายก่อนครับ โดยการกดนี่ กดนี่นะครับ กดนี่ กดตัวนี้นะครับ นี่ครับ กดตัวนี้ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ แล้วก็พอถ่ายคลิปเสร็จแล้วปุ๊บ นี่ฮะตอนผมถ่ายคลิปอยู่ แล้วก็กดนี่นะครับ กดคลิกที่นี่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็สมมติเราอยู่หน้าอื่นเรามากดหน้านี้ปุ๊บ แล้วกดที่ Open มันจะมีเฟรมถ่ายรูปขึ้นมาให้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เออ มา แล้วพอถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะครับ เรากดเข้าไป YouTube แล้วก็ใส่รหัสของเรานะครับ แล้วเราก็คลิกนี่ออกมา แล้วก็กด Open นี่นะ แล้วก็กดดูคลิปก่อนนะ ดูคลิปก่อนนะ ว่าเราจะลงคลิปอะไรนะ นี่ไม่มีคลิปแล้วนะ หรือว่ายังไงฮะอ่ะช่างมันเถอะตัวคลิปว่าเราคลิปไหนลงนั้น แล้วแล้วเราก็กดอัปโหลดวิดีโออันนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกหน้านี้ขึ้นมา แล้วสมมติผมจะเอาคลิปนี้ลง ผมก็กดนี่แล้วก็ลากมานี่นะครับ แล้วก็วางไปครับ มันจะเป็นการอย่างเงี้ย แล้วก็วางไป มันจะเป็นการอัปโหลดคลิปอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ แต่นี้ผมโหลดแล้ว ผมก็เลยไม่เอา ก็กดยกเลิกไปนะยกเลิกวิดีโอยกเลิก โปรแกรมจัดการวิดีโอนะ โอเค ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ